คลิปนี้ปูจะมาใช้วิธีการเขียน Resume จากเงินเดือน 20,000 เป็น 70,000 กันค่ะปรบมือปรบมือ ถ้าใครที่กำลังที่จะเปลี่ยนงานนะปุณบอกเลยว่า save ได้ save จดได้จดมันดีมาก แล้วก็คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ แต่ปุณบอกเลยว่าถ้าใครดูจนจบเนี่ยมีประโยชน์มากๆแน่นอน ซึ่งต้องบอกก่อนว่าวิธีการเขียนทั้งหมดนี้เป็นวิธีที่ปุณแล้วก็ทีม Cat Resume เนี่ยเขียนให้กับ Resume ของลูกค้าทุกคนจริง ๆ แล้วก็เป็นวิธีที่เราเนี่ย develop มาตลอด 5 ปีที่เราทำในส่วนตรงนี้มาด้วย แล้วก็มีtrick ในการที่เราเนี่ยสอดแทรกความเป็นแบบจิตวิทยาลงไปใน Resume ด้วยเพื่อให้เราเนี่ยรู้สึกโดดเด่นไม่เหมือนใคร ซึ่งปุณเนี่ยได้ย่อยแล้วก็สรุปมาอยู่ 3 วิธีนั่นเองเนาะวิธีแรกก็คือก่อนที่เราจะเขียน Resume เนี่ยเราต้องมี job post ก่อนนะคะทุกคนไม่มี job post ปุณแนะนำให้เขียน Resume ก่อน คือปุณก็เข้าใจว่าแบบแทบจะไม่มีใครสอนแทบจะไม่มีโรงเรียนหรือมหาลัยไหนสอนว่าก่อนที่จะเขียน Resume เนี่ยเราจะต้องมี job post ก่อน ทุกคนอาจจะงงๆใช่ไหมแต่ทุกคนเชื่อปุณเถอะว่ามันไม่มีอะไรสำคัญกว่าการที่เราต้องมี job post ก่อนที่จะเขียน Resume เพราะใน job post อะค่ะเขาจะระบุทุกอย่างไว้แล้วว่าเขาต้องการคนแบบไหน เขาต้องการคนที่มีคุณสมบัติแบบไหน ในตำแหน่งงานเนี้ยเขาต้องการคนที่มีอะไรบ้าง มันจะมีkeyword ทุกอย่างรวมถึง culture ด้วย มันคือกุญแจนำทางที่ดีๆ มากๆที่สุดของการเขียน Resume เลย มันจะทำให้เราแบบไม่นอกลู่นอกทางไม่สเปะสปะแน่นอน เพราะว่าเราเขียนทุกอย่างตามที่เขาระบุไว้หมดแล้ว มันจะนอกลู่นอกทางมันจะสเปะสปะได้ไงถูกไหมเพราะฉะนั้นก่อนจะเขียน Resume เนี่ยต้องมี job post ก่อนนะคะทุกคน ส่วนวิธีที่ 2 ก็คือการ matching บวกกับ spotlight คือการเขียน Resume ค่ะทุกคนไม่ใช่แล้วว่าเรามีแค่ job post อย่างเดียวแล้วเราจะเขียน Resume ได้ มันต้องมีข้อมูลจริง ๆ ของเราเนี่ยเข้าไป matching ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยมโนเพ้อขึ้นมาเองว่าอ๋อใน job post เขามีเราก็ต้องมีแล้วเราก็เขียนลงไปความจริงเราไม่มีอย่างนี้ไม่ได้เด็ดขาด ห้ามโกหกลงใน Resume เด็ดขาดมันร้ายแรงมากนะทุกคน ส่วนวิธีการ matching ก็คือการที่เราเนี่ยดู job post ว่าเขาต้องการคนแบบไหน เขาต้องการคนคุณสมบัติแบบไหน ต้องการทักษะแบบไหนอย่างลูกค้าท่านนี้ก็คือเขาจะยื่นสมัครงานในตำแหน่งlogistic coordinator ซึ่งลักษณะหลักๆ มันก็ต้องเป็นแบบว่าประสานงานเก่ง สื่อสารเป็นมีประสบการณ์นำเข้าส่งออกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วปุณก็จะมาดูว่าข้อมูลของลูกค้าเขามีอะไรที่มันเหมือนกันเลยกับสามารถปรับให้มันใกล้เคียงกันได้มากที่สุด ก็เลยเลือกข้อมูลนั้นๆมาแล้วก็เขียนให้มันแบบโดดเด่นมากๆ และปุณก็ขอแถม trick นิดนึงด้วย อันนี้ก็คือเป็นการที่เราเนี่ยใส่จิตวิทยาลงไป ก็คือตรงส่วนนี้นั่นแหละ นั่นคือการที่เราเนี่ยใส่keyword ที่เขาต้องการอะระดับสายตาที่ HR มองหรือตามที่คนมองเลย ส่วนมากก็จะเป็นในส่วนของซ้ายล่างหรือซ้ายกลาง ขวาก็จะเป็นขวาบนขวากลางขวาล่าง ก็คือเราจะทุกจุดอะมันจะมีkeyword เลย อันนี้จะทำให้แบบอ๋อสิ่งที่เขาต้องการอะอยู่ตรงนี้นี่เองนี่หว่า มันก็คือการที่เราสปอตไลท์ลงไปให้เขาเห็นในส่วนที่เขาต้องการจริงๆ ทุกคนเห็นภาพเนาะ เพราะบุญจะบอกว่าขนาดเขายังเขียน keyword หลอนเราเลยใน job post ทำไมเราจะเขียน keyword หลอนลงไปใน Resume ไม่ได้ ใช่ไหมหลอนมาหลอนกลับ เพราะฉะนั้นก็ matching ให้ถูกแล้วก็สปอตไลท์ให้เป็นนะคะ เคล็ดลับหรือวิธีสุดท้ายเนี่ย อันนี้บุญต้องบอกเลยว่าแทบจะทุกบริษัทในตอนนี้รวมถึงอนาคตที่เขาให้คุณค่ามากที่สุด นั่นคือผลงานผลลัพธ์หรือว่าความสำเร็จนะคะปุณต้องบอกก่อนเลยว่าทุกคนสามารถมีประสบการณ์ได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีผลงานผลลัพธ์ความสำเร็จ มันก็เลยดูแบบสำคัญมันก็เลยดูแลใช่ไหมอย่างของลูกค้าท่านเนี้ยเขาอาจจะไม่ได้มีผลงานหรือความสำเร็จที่แบบแยกเป็นข้อๆให้มันชัดเจนได้เนาะแต่ทางทีมเราก็สอดแทรกผลงานหรือความสำเร็จอะเข้าไปในประสบการณ์ มันจะมีอยู่ข้อหนึ่งประสานงาน ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด หรือทำให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุด HR ก็จะเห็นแล้วว่าเฮ้ยเขาสร้างประโยชน์ได้ว่ะเขาแบบมีผลงานมีความสามารถจริงๆว่ะเพราะฉะนั้นอ่ะขนาดแค่แบบผลงานความสำเร็จที่มันอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากอ่ะยังทำให้มันดูแลได้ขนาดนี้ ถ้าใครที่แบบมีผลงานแบบประจักษ์เลยอ่ะอย่างเช่นแบบสร้างยอดขาย 30% รักษาฐานลูกค้าเก่าได้อันต่างๆอ่ะเขียนลงไปเลยทุกคนไม่ต้องเก็บไว้ไม่มีใครรู้เขียนให้ HR เห็นไปเลยว่าเราเนี่ยเจ๋งจริง แนะนำว่าให้ลองคุยกับตัวเองดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราได้ทำอะไรที่มันมีประสิทธิภาพหรือที่มันเกิดผลลัพธ์หรือผลกระทบที่มันดีมากก็เขียนลงไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ 3 วิธีหรือ 3 เคล็ดลับที่ปูนเอามาฝากนะคะ เป็นวิธีที่ Cat Resume ใช้จริงๆ แล้วก็เกิดผลลัพธ์ที่ดีจริงๆ อย่างที่เคสตัวอย่างของลูกค้าท่านนี้เนาะแต่ก่อนอื่นเนี่ยปูนก็ต้องชื่นชมลูกค้าของเราด้วย เพราะว่าลูกค้าบอกว่ายกความดีให้กับ Cat Resume ใช่ไหมปูนก็ชื่นชมลูกค้ากลับ เพราะว่านอกจากเขาจะมีโปรไฟล์ที่มันดีแล้วก็คือ Resume ที่มันดีแล้วอ่ะเขายังตอบสัมภาษณ์ได้ตรงโจทย์แล้วก็ได้ดีมากๆ มันก็เลยทวีคูณความโดดเด่นความเป็นที่ต้องการของเขามากขึ้นไปอีก ก็เลยไม่แปลกที่เขาจะได้งานแล้วก็ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นถึง 2 เท่าด้วยยังไงก็จดจำแล้วก็นำไปใช้ได้นะคะทุกคน ส่วนถ้าใครยังมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวปูนเอามาตอบนะ